สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับราชาทะเลลึก UR ประกายแสง NuTTy นะครับผม เราอยู่ใน ดี พี บัต Nobody กันอีกแล้ว แล้วตรงนี้ดวลเรียลไทม์วันแรกครับ จะเป็นยังไงเชิญรับชมครับผม
Lucky Coin ซีซั่นสามเติมเสร็จแจก สาม เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งสองเติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งสามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
เอาละครับผมใส่มาเป็นชุดกระบี่นะครับ เพราะว่าจะได้ทำ damage หมู่ได้รุนแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ความเร็ว สามสิบหก นะครับผม แต่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวซอมบี้แมนก็ buff ความเร็วให้ใช่ไหมก็ก็ดีครับ เพราะว่ายุงตอนนี้ใส่ สี่สิบสอง อยู่นะครับ แล้วก็ส่วนพลังโจมตีขอเน้นๆเลยครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขออนุญาตทีมงานนะครับ ขอจัดไปเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วก็เป็น passive พิเศษขั้นสองด้วยนะครับ ก็จะมีผลในดวลเรียลไทม์นั่นเอง เอาละครับ วันนี้มาลุยกันครับ เอาสักประมาณกี่ตาดี อ่ะเดี๋ยวมาดูดูทรงกันก่อนโซมโซนคุ้มกันโซนลบเอาเรื่องมา อ่า ก็ต้องเลือกกันใหม่เนาะ ก็จะเป็นจักรพรรดิเด็กนะพอหลัก แล้วก็ราชาทะเลลึกตัวนี้ยอครับตรงนี้ แล้วจะเป็นราชาทะเลลึกอันนี้ แล้วก็แฟลชประกายแสงนะครับ เอาตัว meta หลักมาก่อนนะครับ อยู่ไหนเนี่ย นี่ฮะ นี่คือสามเซียนนะครับ สามเซียน เออ สาม เอ้า โยนฮะตรงนี้ เอ่อ อีกตัวที่เหลือเอาอะไรดี ก็ต้องเป็น อ่า นี่ นี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคิดว่าอะไรดี เออ ถ้าเกิด ถ้าเกิดใน พี วี พี อ่ะจะเป็นกระบองเหล็กนะครับ แต่ว่าคือถ้าเป็นในเนี้ยเป็น Goketsu ก็น่าจะ work นะครับผม เป็น Goketsu ก็ได้นะครับ จะได้โล่มาเพิ่มนั่นเองนะครับ ฝั่งตรงข้ามโยนเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวขอเปลี่ยน ตึ๊บ ตึ๊บ อ่า แฟลชประกายแสงจะได้ไล่ ulti บ่อยๆ แล้วก็ Goketsu มารับข้างหน้า มอสกิโต้เกิลอาจจะไม่ค่อยมีผลอะไรแล้ว อ่ะ ใช้รูนคินะครับผม ไป ลุยกัน ราชาทะเลลึกนี่เก็บหมดตี้แน่เลย บอกเลย แต่แฟลชประกายแสงเผลอๆเก็บหมดตี้ก่อน แต่ว่าอันนี้มันเป็นการโยนนะ ไปครับ แฟลชประกายแสงเก็บหมดตี้ครับ เรียบร้อยฮะ เอาล่ะ เราได้ทีมที่เราจะใช้ในดวลเรียลไทม์แล้วนะ แต่ถ้าเกิดใครมีทีมอะไรที่แบบว่าน่าสนใจนะครับ มาเสนอกันได้นะครับ เดี๋ยวทีมงานอาจจะอ่านคอมเมนต์แล้วก็ไปเล่นให้ดูนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมเอาไฮไลท์มา มาทำให้ทุกคนได้รับชมนะครับผม ถ้าเกิดมันเฟี้ยวจริงๆนะ เหมือนครั้งที่แล้วที่ อ่า อัน อัน อันเนี้ยเราอยู่ฝั่งสีแดงใช่ไหม เออ โดนฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนอย่างเงี้ย แล้วแบบเราต้องมีตัวรับแรงกระแทกอะไรอย่างเงี้ยฮะ เออ ฝั่งนู้นใช้จีน้อยกับคิงนะครับผม เอาละครับ มาดูกันครับ ดีสโตนฮะ ดีสโตนฮะ เป็นยังไงฮะ แต่ของเราน่าจะเร็วกว่านะ ถ้าเขาไม่มีซอมบี้แมน อ่ะ เขาใช้โซนิกนะครับ แต่ของเราเป็นซอมบี้แมนนะครับ เราน่าจะเร็วกว่านะครับตรงนี้ เราอยู่ฝั่งสีแดงนะ มาดูกันครับ มา จริงๆถ้าเกิดอยากรีวิวราชาทะเลลึกจริงๆต้องเอาราชาทะเลลึกไปไว้ข้างบนนะ มันจะได้ ulti ก่อนเพราะแฟลชประกายแสงทำ damage อะไรเงี้ยคือ พี วี พี มันต่างกับ real time นะต้องบอกว่า real time ต่างกับ พี วี พี ตรงที่มันไม่มีโล่ฮะมันไม่มีโล่ไอ้ที่กันนะยกเว้นใช้ Goketsu มานะครับตรงนี้ปาดมาเห็นไหม คือโซนิกไปหวันแล้วครับ คือถ้าเกิดเป็น พี วี พี อ่ะถ้าเกิดอัพขั้นสุดมันจะมีโล่โล่คล้ายๆโล่เกริวขึ้นมากันนะครับตรงนี้ก็คือยากเลยฮะในดวลเรียลไทม์มันไม่มีโล่ครับก็คือใครเปิดก่อนนะครับราชาใครเปิดก่อนนะครับคืออัดไปนี่คือตัวแตกนะฮะตัวแตกถ้าไม่มีโล่โกนะถ้ามีโล่โกนี่ก็คือแล้วก็รอรอตัวแตกเหมือนกันนะครับผมเนี่ย ฝั่งตรงข้ามคือยื้อเลย ยื้อเลยครับตรงนี้ลูกไฟก็ไม่มีใช้นะครับคือเปิดก่อนมันได้เปรียบอยู่แล้วตรงที่อ่ะหนึ่งโดนบล็อกลูกไฟสองโดนลบลูกไฟสามโดนโจมตี damage หมู่ด้วยแฟลชประกายแสงกับราชาทะเลลึกคือดูเรียลไทม์เป็นอะไรที่โกงมากนะตอนนี้ ราชาทะเลลึกนะโกงจริงนะ คือแบบเปิดก่อนก็คือชนะไปเถอะนะครับยกเว้นก็ตามที่คลิปที่เคยลงไว้นะครับวิธีแก้ราชาทะเลลึกแต่ตอนนี้ มันมีพวกเกี่ยวกับอ่า passive พิเศษขั้นสองเข้ามาด้วยนะครับแล้วอนาคตก็จะมีห้าดาวอีกแล้วก็จะมีห้าดาวม่วงแล้วก็อาวุธเฉพาะอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นดูเรียลไทม์อ่ะอ่า เนี่ยฮะราชาทะเลลึกค่อนข้างที่จะขี้โกงมากนะครับเนี่ยไปหวันหมดนะฮะจังหวะนี้ก็ไม่มีลูกไฟใช้ครับเจนอนไม่มีลูกไฟใช้ก็คือง่อยฮะ บอกเลยฮะ ก็เรียบร้อยให้ลงไปนอนครับเหลือแค่สองตัวครับเนี่ยฮะต่างมันไม่ไม่รู้ไฟใช้จะทำไงได้ฮะตอนนี้ก็รอแต่ความพ่ายแพ้อย่างเดียวครับนี่เพิ่ง turn แรกเท่านั้นนะและเข้าสู่ turn ที่สองครับตรงนี้แฟลชประกายแสงดาบแห่งแสงยัดหน้าไป อันนี้กด auto น่าจะ ง่ายๆเลยฮะตรงนี้ครับแล้ว combo กับซอมบี้แมนลบโล่กันไปครับ ตรงนี้ก็อีกาซันนายแบบ target เดียวครับบึ้มไป เอาเรื่องนะตรงนี้ ไปครับดาบแห่งแสงครับเรียบร้อยฮะ จบเกมที่สองมาอย่างรวดเร็ว เป็นไง ทีมนี้ดีจัดๆไปกันต่อครับในตาที่สามฮะ จึงเจอกาโร่ครับ มาครับเลือกตัวเหมือนเดิมเลยนะ แต่ไง damage หลักก็ยังคงเป็นแฟลชประกายแสงอยู่ดีนะครับผมเพราะว่ามันไล่ ulti แบบโอ้โหขี้โกงจัดเดี๋ยวต้องรอดูว่าฟูบุกิจะเป็นยังไงเอาละครับฝั่งตรงข้ามก็มีเช่นกันนะแต่ไม่มีซอมบี้แมนครับ อันนี้ความสำคัญของซอมบี้แมนเลยครับถ้าในดวลเรียลไทม์นะครับ คือต้องดวลเรียลไทม์ต้องมี Goketsu เพราะว่าจะได้โล่เพิ่มด้วยแล้วก็มีซอมบี้แมนแล้วก็คือ <laughs> ดวลเรียลไทม์มันบังคับมีทุกตัวเลยนี่หว่าไปครับซอมบี้แมน เป็นแฟลชประกายแสงครับเปิดไปก่อนครับตรงนี้ ปาดไปก็เข้าเนื้อแล้วฮะตรงนี้ติดชำนาญบทขยี้ด้วยนะ ปาดมาครับปาดขึ้นกลับมาตรงนี้ แล้วก็มาครับซอมบี้แมนครับขวานระเบิดไปครับขวานโจมตีครับ แล้วก็แฟลชประกายแสงสวนขึ้นกลับมาแล้วรอดูราชาทะเลลึกครับตรงนี้เดี๋ยวราชาทะเลลึกจะอีกาซานายครับ มาครับแฟลชประกายแสงอีกทีนึงครับ turn ของเขานะฮะ แล้วก็มาครับอีกาซานายครับปึ้งปึ้งปุ้งไปตรงนี้ระเบิดเพี้ยแล้วแฟลชประกายแสงย้ำไปอีกทีนึงครับ อันนี้คือ damage รุนแรงจัดๆนะฮะ ตรงนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามไม่มีลูกไฟใช้แล้วแต่ของเรายังมีอยู่เพียบนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีซอมบี้แมนนะทีนี้ก็ damage ฟรีเลยครับ damage ฟรีเลยครับเห็นไหมราชาทะเลลึกฝั่งตรงข้ามไม่สามารถใช้ ulti ได้ทีนี้ก็ยาวฮะ บอกเลยว่ายาวครับแล้ว rune ที่ต้องใช้ก็น่าจะเป็นต้องเป็น rune คีด้วยนะเพราะว่า เอ่อราชาทะเลลึกมันมีลดลดลด damage ที่ไม่ใช่คีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องตีติดคีเยอะๆเอา rune คีมานะครับ ตรงนี้ดาบแห่งแสงครับยัดหน้ามาอีกทีหนึ่ง รับแรงให้ยังไหวอยู่ครับโล่เด็กยังอยู่ตรงนี้แล้วชีบาบอมไปครับ สไตล์คลั่งปึ้มเรียบร้อยแต่ไปไปขวัญแล้วนะครับตรงนี้แล้ว Goketsu คุยหินถามทางกันมาครับ เราก็ยอมแพ้ไปเลยครับมาเดี๋ยวไปต่อในตาที่สี่ฮะไปครับ กิ้งมาครับแจ็คยูครับ แจ็คยู เลือกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวดูว่าเขาโยนหรือเปล่านะครับถ้าโยนนะเดี๋ยวไปอีกตาหนึ่งนะครับ ยังไม่เจอทีมที่ใช้ทีมเหมือนกันนะครับแล้วเราอยู่ฝั่งสีแดงด้วยอะไรเงี้ยถ้าเราอยู่ฝั่งสีแดงเจอทีมเดียวกันเนี่ย โอกาสที่เราแพ้ก็ค่อนข้างสูงครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ใช่ ban pick นะอ่ะเขาโยนนะครับ เขาโยนก็ต้องยอมนะครับตรงนี้ โอกาสแพ้ค่อนข้างสูงเพราะว่าอย่างที่บอกครับซอมบี้แมนเปิดก่อนบล็อกลูกไฟครับ โอ้ ฝั่งตรงข้ามไม่ธรรมดาเขาเอาราชาทะเลลึกมาด้วยนะครับในนี้น่าจะเป็นสายฟรีที่ดองตั๋วไว้เพื่อจักรพรรดิเด็กและราชาทะเลลึกนะมี จี โฟร์ ด้วยนะครับถือว่าทำได้ดีครับแต่ว่ามาเจออยู่ต่อหน้าพี่บัสแล้วก็คือ <laughs> มีทุกตัวครับ passive พิเศษขั้นสองหมดทุกตัวด้วยนะครับเป็นขั้นต่ำนะครับตรงนี้ ไปครับ ถ้าเกิดเราเปิดทีหลังเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะเอาชนะยังไงนะเดี๋ยวต้องถามทีมงานดูว่าเออมันจะมีไฮไลท์ของฝั่งสีแดงที่เจอแบบทีมแบบเนี้ยทีมแบบเราเนี่ยแล้วเรายังสามารถเอาชนะได้หรือเปล่าถ้าเกิดเราเปิดทีหลังนะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นไปได้ยากมากยกเว้นครับยกเว้นเราแบบรับแรงกระแทกไหวอะยกเว้นเราทีมเราถึกมากๆแบบทำต้านคีเยอะๆอะไรเงี้ย ผมซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะยืนไหวหรือเปล่านะครับแต่ผมเคยเจอจีน่าวูดนะครับ จีน่าวูดทำได้นะครับผม มาครับเขาโยนอย่างนี้ก็ไปตาที่ห้ากันต่อเลยครับ อืมเจอแต้มพันเกือบพันสามนะ ตรงนี้ฮะมาครับกดมา โอเคฝั่งตรงข้ามแต่ว่าใช้ทีมมีคิงนะครับแล้วก็กระบองเหล็กซูเปอร์อลอยอ่ะแต่ฝั่งตรงข้ามไม่มีราชาทะเลลึกและอยู่ฝั่งสีแดงด้วยเพราะฉะนั้นเราเปิดก่อนแน่นอนแล้วเขาไม่มีซอมบี้แมนด้วยครับเพราะฉะนั้นน่าจะชนะได้แบบไม่ยากไม่เย็นครับตรงนี้ครับดาบแห่งแสงไปครับแต่เขามี Goketsu นะครับเพราะฉะนั้นจะมีโล่คอยยื้ออยู่นั่นเองครับ ดาบแห่งแสงสวนคืนกลับมาครับตรงนี้ เอาละครับซอมบี้แมนครับขวานโจมตีไปตรงนี้ครับล็อกบล็อกลูกไฟไปสี่ครับแล้วก็ดาบแห่งแสงครับสวนคืนกลับมาครับอ่าไม่เขาจะไม่ใช้ ulti ก่อนครับตรงนี้เราค่อยไล่ ulti มาครับ เอาละครับตรงนี้รอดูราชาทะเลลึกฮะ อีกาซานายครับลูกไฟที่สี่ที่บล็อกอยู่ครับโดนลบออกไปพร้อมกับตู้มไปตรงนี้นี่ฮะ คือดาบแห่งแสงมาก็คือ พลังงานหมดแล้วฮะลูกไฟหมดฮะ ลูกไฟหมดอย่างนี้ก็รอเป็นกระสอบทรายอย่างเดียวครับ ตรงนี้ฮะ นี่คือข้อได้เปรียบของการที่ได้เปิดก่อนแล้วมีซอมบี้แมนและราชาทะเลลึกอยู่ในทีมฮะ คือเอาเรื่องฮะ แล้วเป็นโจมตีหมู่ด้วยฮะตรงนี้ติดโล่ไปแล้วก็สกิยากากีไปอีกทีนึงครับป่าไปตรงนี้ซูเปอร์ลอยราชาที่ติดโล่ไปตะกี้นี้หายไปเลยฮะ คือโดนลบโล่ไปฮะ เอาละครับตรงนี้ยังไงดีครับ ดาบแห่งแสงครับป่าขึ้นกลับมาน่าจะชนะ อย่างไม่ยากนะฮะไม่ยากไม่เย็นนะตรงนี้ ป่าไปทีนึง แล้วก็ติดโล่กันไปแล้วก็ชีบาบอมกันมาครับ ตูม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับดาบแห่งแสงสวนขึ้นกลับมา แล้วเราก็จะดาบแห่งแสงสวนขึ้นกลับไปครับ <laughs> เอามา ดาบแห่งแสงครับนี่ฮะ damage หลักก็ยังคงเป็นแฟลชประกายแสงอยู่ดี นะครับผมติดโล่เป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็บองเลยครับตีธรรมดาครับ แล้วก็ดาบแห่งแสงครับไปเรื่อยๆครับตรงนี้ไปเรื่อยๆฮะ นะครับ แล้วก็ Goketsu ครับวิ่งทำทางกันมา บึ้ม ถ้ามี Goketsu ก็จะยื้อหน่อยนะฮะก็จะยื้อหน่อยแต่ก็ว่าก็อย่างว่าแหละครับมันขี้โกงครับ ตรงนี้คือเนี่ยฮะยอมแพ้ไปเลยนะครับเอาละ มาตาสุดท้ายดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ทีมงานไปเล่นต่อเนาะมาดูกันว่าเดี๋ยววันแรก ไม่แน่ใจว่าจะชนะ สิบห้าทับสิบห้า ได้หรือเปล่าแต่ว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเป็นยังไงถ้าเกิด สิบห้าทับสิบห้า เดี๋ยวเอาหน้าปกมาฝากแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวไปบอกทีมงานกัน เออ มาครับ อุ๊ยเราอยู่ฝั่งสีแดงแล้วเขาอยู่ฝั่งสีฟ้าอันนี้มีหวังครับมีหวังว่าจะได้เห็นทีมเดียวกัน หรือเปล่าฮะ อ่าไม่ใช่ละซุยริวมาแล้วหนึ่งครับ ถ้าซุยริวมาแล้วหนึ่งอย่างนี้อาจจะไม่มี Goketsu อาจจะไม่มี Goketsu ครับพอไม่มี Goketsu อย่างนี้เราชนะง่ายนะครับ เราชนะง่ายอ่ะแต่เขาอยู่ฝั่งสีฟ้าอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เขาจะได้เปิดก่อนหรือเปล่าแล้วเขาไม่มีซอมบี้แมนครับเพราะฉะนั้นเราเปิดก่อนครับเราอยู่ฝั่งสีแดงเราก็เปิดก่อนอยู่ดีครับ น่าจะจบ ไม่ยากไม่เย็นเหมือนเดิมครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับคือ พอมันเป็นเรียลไทม์แล้วอะมันมันแทบจะบังคับมีทุกตัวเลยครับในตาม meta ของแต่ละเดือนนะฮะ นะครับฟูบุกิก็ต้องก็ต้องเอาฮะตรงนี้ มาครับอีกาซานายครับบุ้มบุ้มบุ้มหน่อยครับ ตรงนี้ลบโล่หมายถึงว่าโล่จักรพรรดิเด็กก็จะโดนลดทอน damage ลดลงไปเรื่อยๆครับ เอาละครับ ตรงนี้ถึง turn ของฝั่งตรงข้ามครับ มาครับแฟลชประกายแสงครับดาบแห่งแสงไปครับ ตรงนี้ แล้วดาบแห่งแสงอีกทีหนึ่งครับ ปาดไป แล้วก็ ซาสึระกาโดจิหาผลสังหารปลามาณจุดๆนี้ครับ ก็ลบลูกไฟเช่นกันครับ แล้วก็ดาบแห่งแสงไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้มีแค่โล่เด็กนะครับที่รับแรงกระแทกอยู่ครับ ต้องรอดูครับนี่ครับไม่มีลูกไฟใช้ครับแต่ดาบแห่งแสงของเราก็ปาดไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เข้าเนื้อไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวดูเข้าเนื้อไปเรื่อยๆ แล้วซึกิยะกากิอันนี้เข้าเนื้อแน่นอนครับ เฮ้ยโล่เด็กหนาจัดครับนี่ฮะ ต้องเล่นทีมถึกๆครับ ถึงจะถึงจะยืนอยู่ได้ครับตรงนี้ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะทีมนี้เอาเรื่อง เขาไม่มี Goketsu ก็จริงแต่ว่าน่าจะใช้รูนที่แบบว่า ต้านคีเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้เขาไม่มีลูกไฟใช้ครับ ดาบแสงไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เอารูนคีมานะครับ เริ่มปาดเข้าแล้วหรือยังฮะ ลูกน้องยุงไม่อยู่แล้วด้วยนะฮะ มาดูครับปาดไปตรงนี้ พ้น turn แรกไปได้นี่คือโหดมากนะฮะ คือทีมน่าจะถึกจริงๆฮะมีราชาทะเลลึกด้วยนะฮะ passive พิเศษขั้นสองหรือเปล่าครับแบบนี้ครับ แล้วมาเป็นลูกไฟเก้าครับ ไปครับ turn ที่สองครับน่าจะเริ่มเข้าแล้วหรือเปล่าครับไปหวันสองตัวครับด้านหลังครับ แล้วเดี๋ยวรอดูอีกาซานายครับไปครับตรงนี้ ป้ามปุ้ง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 ไปหวันอีกหนึ่งตัวครับเหลือแค่ราชาทะเลลึกกับซุยริวซึ่งแฟลชประกายแสงก็ไล่ ulti แล้ว เหลือซุยริวตัวเดียวครับตรงนี้ยุงครับปาดจบเกมครับโอ้โห เหลือนี่ฮะชนะไปหกตาครับโอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆครับแล้วเจอกันในศึกดวลนะครับทั้งฮีโร่ปีศาจและก็ศึกดวลตัวบั๊กในไลฟ์เสาร์อาทิตย์ครับเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวเอาผลมาฝากนะถ้าเกิดมันชนะ สิบห้าทับสิบห้า บาย